สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องกินอยู่ดีชราภาพนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกับข้าวอร่อยอร่อยกันอีกแล้วนะคะ แซ่บๆนัวๆไปนำกันค่ะ มื้อนี้นะคะฮักกะสิมาเฮ็ดแกงขี้เหล็กนะคะ มาดูนะคะเราแกงแบบลาวๆแบบอีสานบ้านเฮานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็ข้าวแช่ ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวเบือนะคะ ข้าวแช่นะคะ แล้วก็มีใบแมงลัก ภาษาอีสานเรียกว่าผักอีตู่หรือผักนางตู่นะคะ มีใบ มะกรูดนะคะ ใบมะกรูด ข่า นะคะ ข่าก็หั่นเป็นฝานเล็กๆนะคะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้สัก 2-3 หัวนะคะ ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยนะคะ ใบขี้เหล็ก นะคะ ใบขี้เหล็กแล้วก็มาต้มนะคะ ต้มแล้วก็ทำเป็นก้อนอย่างนี้เอาไว้นะคะ เราแช่ตู้เย็นเอาไว้ รากผักชีนะคะ พริก เราใส่พริกด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นหอม นะคะ มาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ลืมไปค่ะ อันนี้คือหอมนะคะ ต้นหอม หัวหอมนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของแกงผักขี้เหล็กแบบอีสานบ้านๆเรานะคะ ก็คือน้ำใบยะนางค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็ ใส่น้ำใบยะนางลงไปนะคะ แล้วก็เหลือแบ่งเอาไว้บ้างนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่ ลงไปเลย อันนี้เราทุบเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดเราก็ใส่ลงไปนะคะ เราก็ฉีกลงไปได้เลย น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดสักพักนะคะ เราก็จะเอาข้าวแช่หรือข้าวเบือเนี่ยไปโขลกก่อน โขลกละเอียดแล้วเราก็เอา ข้าวเบือลงไปเลยนะคะ หรือข้าวแช่ลงไปเลยนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปก่อนนะคะ ซี่โครงหมู คั่วหมูให้สุกก่อนค่ะ ซี่โครงหมูให้สุกก่อน เราก็ปรุงใส่ปลาร้าด้วยนะคะ เพราะว่าแกงอีสานนี่เขาใส่ปลาร้าเราใส่ช้อนเดียวพอนะคะ ถ้าไม่พอเราค่อยเติม เพื่อความนัวค่ะ ความนัวของแกงลาว แกงผักขี้เหล็ก นะคะ ต้มหมูให้สุกก่อน ในขณะที่เราต้มหมูนะคะ ใบขี้เหล็กเนี่ยเราชอบแบบ ไม่ใช่เป็นใบอย่างนี้นะคะ เราก็มาโขลกให้เขาละเอียดสักหน่อยนะคะ เราชอบแบบละเอียดนะคะ โขลกให้ละเอียดสักหน่อย เราบางคนเขาก็ไม่โขลกให้ละเอียดนะคะ เขาชอบกินแบบเป็นใบๆ แกงแบบใบๆเลย แต่เราโขลกให้ละเอียด นี่ค่ะ เราก็ใส่หอมนี่ลงไป หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงลงไปโขลกด้วย เพื่อความหอมนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เอาลงไปได้เลยค่ะ รู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยเกินนะคะ น้ำน้อยเกินเราก็สามารถเติมน้ำได้ค่ะ เติมน้ำได้นะคะ น้ำใบยะนางเหมือนเดิมค่ะ หอมหอม หอมเครื่องเทศมากเลยค่ะ น้ำน้อยเราก็สามารถเติมได้นะคะ อันนี้ยังน้อยไปอยู่ เติมน้ำอีก เราปรุงแค่ น้ำปลาร้าอย่างเดียวก่อนนะคะ หอมหอม เราต้องหมั่นคนนะคะ ขยันคนหน่อย เพราะว่าข้าวเบือหรือข้าวแช่นะคะ ที่เราโขลกเขาจะติดหม้อนะคะ เขาก็เหมือนแป้งนะคะ เราต้องคน คนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ก็ดูหมูก่อนค่ะว่าหมูสุกยัง เปื่อยยัง โอ้ เปื่อยแล้ว จากนั้นเราก็สามารถนะคะ ใช้หอมลงไปได้เลย โอเค เอาทัพพีออกก่อน เดี๋ยวคนก่อน เดี๋ยวติดหม้อนะคะ หั่นลงไปเลย ก็แล้วแต่นะคะ เอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นบางขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับเรา กลิ่นหอมสุดยอด จากนั้นเราก็มาปรุงนะคะ เพราะเรายังไม่ปรุงเราใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ กลัวเค็ม แล้วก็ผงชูรสเราใส่1ช้อน ไม่ใช่1ช้อนแกงนะคะ1ช้อนไอ้ที่เราใช้ชงกาแฟ แล้วก็คน ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ สุกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หอมน่ากินมากเลยค่ะขั้นตอนสุดท้ายลืมค่ะ ลืมใบแมงลักนะคะ โอเค ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ โอ้โห วายน่าอร่อยไหมคะ ไปชิมดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกคืนนึงนะคะ จากช่องกินอยู่ดีชราภาพค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้เขาสิมากินนี่ค่ะ กินแซ่บๆนำกันนะคะเนาะ แกงอ่อมขี้เหล็กบ้านเฮานะคะ วิธีทำวิธีเฮ็ดกะให้เบิ่งแล้วนะคะเนาะ มาค่ะ มากินกันเลยค่ะ โอ้ เอียงๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ดีเนาะ สุดยอดสุดยอดของความอร่อยพี่น้องเอ้ย หอมขนาด หอมต้นหอม พวกเครื่องเทศที่เขาใส่นะ ฮ้อนๆมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง กล้องแจ้งเป็นอย่างนู้นแจ้งโพดวะนี่ กล้องมันสว่างโพดวะมันย้อนแสงวะพี่น้อง คือว่าแจ้งแท้มันย้อนแสงวะกล้อง ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มากินต่อนำกันพี่น้อง โบราณเพิ่นบอกว่าถ้าจะกินแกงผักขี้เหล็กเนี่ย ให้กินช่วงที่ยังบ่มีฝนตกนะคะ ยอดเขาจะออกแล้วเราก็ไปเก็บมากิน แต่ถ้าสมมุติว่าฝนตกล่ะ ฝนตกหำยอดมันนะหำยอดมันนะ มันสิให้เวลากินแล้วทำให้ ท้องร่วง นะคะมันเหมือนยาระบายแรงเกินไปนะคะ ใส่มือนะคะ ขออนุญาตใส่มือหยุม สดน้ำร้อนๆมีแห้งมีแห้ง แมงวันหลายยามฮ้อน อากาศร้อน อยากกินแห้งแห้งผักขี้เหล็ก หาใส่ก็บ่มี ไปเจออยู่วัดพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็ก ไปธุระไปเจอพอดี เอารถไปจอด เอารถไปจอดไว้ ไปจอดไว้ในใต้ต้นผักขี้เหล็กพอดี <laughs> ต้นขี้เหล็กต้นใหญ่ๆสูงๆ <laughs> แล้วข้างล่างก็เป็นยอดนะ ยอดขึ้นมา โอ้ยประจวบเหมาะเลย ก็เลยไปเด็ดเลย เด็ด โอ้ ที่วัดก็เลย กลัวเป็นบาปทีนี้เอาของที่วัดมานะคะ ก็เลย ขอกับพระ พระไม่มีหรอก แต่เรียกเฉยๆบอก พระอาจารย์ ขอยอดขี้เหล็กหน่อยเด้อ แล้วก็บอกว่า เออ เอาไปเลย ก็เด็ดมาเลย เนี่ยมาแกงอร่อย แซ่บ หายากนะคะผักยอดขี้เหล็กเนี่ย ต้นนี้สงสัย100 กว่าปีแล้วล่ะ ต้นสูง